สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังเกี่ยวกับเรื่อง How to and Style นะคะสำหรับวิธีการทำให้การประชุมมีชีวิตชีวา นะคะ ในหน่วยงาน หรือว่าส่วนราชการเอกชนนะคะ ก็คงจะมีการจัดประชุมนะคะ เพื่อที่จะปรึกษาหารือแล้วก็แก้ปัญหาในด้านต่างๆ หรือว่าหาวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับวิธีการจัดประชุมที่มีชีวิตชีวานะคะ ควรจะจัดให้มีการประชุมในตอนเช้านะคะ มีบริการอาหารกลางวันเบาๆ ถ้าจะต้องประชุมต่อในตอนบ่าย ทำให้ห้องเย็นสบายแล้วก็สว่างไสวนะคะ เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเป็นผู้นำอภิปราย จัดที่นั่งให้สมาชิกประสานสายตากันได้มากที่สุด จัดเก้าอี้เท่ากับจำนวนสมาชิก ถามคำถามสมาชิกที่นั่งเงียบนะคะ ใครนั่งเงียบๆต้องมี ประเด็นคำถามนะคะ เรียกชื่อสมาชิกที่นั่งเงียบเพื่ออภิปราย แล้วก็พยายามให้ทุกคนรับผิดชอบต่อผลประโยชน์ของกลุ่ม นี่คือวิธีการประชุมที่ มีชีวิตชีวานะคะ ข้อมูลจากสู่ความเป็นเลิศของหัวหน้าหรือผู้นำโดยสมชาติกิจบรรยาย จาก Think People นะคะสำหรับ การประชุมที่มีชีวิตชีวานะคะ วิธีการทำให้การประชุมมีชีวิตชีวา ยังไงก็ลองนำไปจัด ดูนะคะสำหรับผู้ที่จัดประชุมนะคะ หรือว่าการทำบรรยากาศการประชุมให้มีชีวิตชีวานะคะ เพราะว่าทุกคนที่มานั่งประชุมร่วมกันจุดมุ่งหมายก็คือผลประโยชน์ของกลุ่มนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการอันนี้คือเป็นหลักใหญ่ใจความนะคะ วันนี้เพลิน Channel นะคะนำข้อมูลดีๆตรงนี้มาเล่าให้กับ ทุกท่านได้รับทราบนะคะ เป็นลักษณะของ How to and Style นะคะ คลิปดีๆของเพลิน Channel จะมีมานำเสนอให้กับท่านนะคะ เพลินก็คือ Play and Learn เรียนรู้แล้วก็เล่นนะคะ เพื่อความมีชีวิตชีวา ขอบคุณที่ติดตามนะคะ